ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะครับอาหารและน้ำดื่มถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างมากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับดังนั้นเองนะครับทาง ซี พี เอฟ และก็ ซี พี ออ ก็ได้ผนึกกำลังสนับสนุนครับในเรื่องของอาหารและน้ำดื่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์จุดตรวจโควิด สิบเก้า สำนักงานเขตบางพลัดแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบเอ็ด ครับ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังยืดเยื้อ เครือ ซี พี ซี พี เอฟ ยังคงเดินหน้าสนับสนุนทีมบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นด่านหน้ารับมือโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ผนึกกำลังบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมส่งมอบอาหารคุณภาพพร้อมทานและน้ำดื่ม ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ ณ จุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุก สำนักงานเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า และคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยมีนางสาวปัญจพัฒน์กลักดี ผู้อำนวยการเขตบางพลัด และนางกัญญมณีเดชประดิษฐ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการรับมอบ จากนายวิโรจน์ยุทธยง รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ซี พี เอฟ พร้อมด้วยนางสาวรัติชา วิริวุฒิกร ผู้แทน ซี พี ออล นายวิโรจน์ยุทธยง รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ซี พี เอฟ กล่าวว่า ซี พี เอฟ เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ร่วมเคียงข้างคนไทยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายประธานอาวุโสธนินทร์เจียรวนนท์ภายใต้หลักปรัชญา สาม ประโยชน์ โดยวันนี้เป็นอีกครั้งที่ ซี พี เอฟ และบริษัทในเครือ ซี พี ร่วมกันมอบอาหารคุณภาพสะอาดปลอดภัยและน้ำดื่ม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ และเชื่อว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน เราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้
จากที่ผ่านมาเนี่ยทาง ซี พี เอฟ นะครับร่วมกับบริษัทในเครือนะครับของ ซี พี Group ก็มีการช่วยเหลือนะครับในส่วนของตัวมอบอาหารนะครับที่ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็จุดตรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับตลอดมาก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง ซี พี เอฟ แล้วก็บริษัทในเครือนะครับ ซี พี อ ก็ได้มาร่วมกันในการที่จะมอบผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็คุณหมอนะครับแล้วก็ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการที่จะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านนะครับทุกฝ่ายก็จะทำให้เราสามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ด้านนางสาวปัญจพัฒน์กลักดี ผู้อำนวยการเขตบางพลัดกล่าวว่า สำนักงานเขตบางพลัดและศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบเอ็ด ร่วมกันเปิดจุดตรวจโควิดเชิงรุก เพื่อให้บริการแก่ประชาชนฟรีวันละ หนึ่งพัน คน ตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณใต้สะพานพระราม แปด โดยภาพรวมถือว่าราบรื่นพร้อมขอบคุณ ซี พี เอฟ และ ซี พี ออล ที่ร่วมสนับสนุนอาหารและน้ำดื่มในครั้งนี้ ช่วยเติมกำลังใจได้เป็นอย่างดี และฝากถึงประชาชนยกการ์ดให้สูงที่สุด เพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
วันนี้นะคะผอ.เขตก็ขอขอบคุณบริษัท CPF และบริษัท CPALL นะคะที่นำอาหารและก็น้ำดื่มเข้ามาให้บริการบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ไปจัดคิวเจ้าหน้าที่นะคะบริเวณใต้สะพานพระรามแปดในนามของประชาชนในพื้นที่เขตบางพลัดขอกราบขอบคุณทางบริษัท CPF และ CPALL เป็นอย่างมากค่ะประชาชนทุกท่านนะคะต้องดูแลรักษาระวังตัวเองไม่ใช่กาดสูงอย่างเดียวกาดต้องอยู่ในระดับสูงที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าตรวจในเชิงรุกเจอเมื่อไหร่นะคะก็เดี๋ยวทางเขตจะได้ประสานงานหนึ่งหกหกเก้านะคะเพื่อประสานส่งต่อนะคะแล้วก็ในพื้นที่เราก็มี Hospital อยู่ที่ เอส ดี Avenue นะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะก็กำลังจะสร้างจุดพักคอยในพื้นที่นะคะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะมีแรงมีกำลังใจในการต่อสู้กับโควิด
ตลอดระยะเวลามากกว่าหนึ่งปีที่ประเทศไทยเผชิญวิกฤตโควิด CPF ได้นำความเชี่ยวชาญด้านอาหารไปช่วยเหลือสังคมโดยริเริ่มโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของท่านประธานอาวุโสธนินทร์เจียรวนนท์ภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า นับจากวันแรกถึงวันนี้ CPF มอบอาหารพร้อมรับประทานเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ครวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวดตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารแก่โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามกลุ่มเปราะบางศูนย์ฉีดวัคซีนจุดตรวจโควิดเชิงรุกและหน่วยงานต่างๆมากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศสะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัทร่วมเคียงข้างคนไทยเป็นทีมประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน